ค่ะ
จังไดคือว่าฝัน ฝันได้คัก ใช่ไหม
เอาก็ยังว่ามาเฮ็ดทำความสะอาด
ครับ
มื้อที่แรกแม่ก่อนสิทำความสะอาดแม่ก็เลยขอขอปู่
ครับ
ปู่เอ้ยให้ตัวดีแหน่เด้อลูกหลานพอได้เฮ็ดได้สร้างแหน่ว่าซั่น
ครับ โอ้
อันมันก็ให้ยายหั่น จุดธูปบอกแม่ธรณีพร้อม
ครับ
ว่าบ่ต้องมารบกวนเพิ่นดอกอย่าให้เพิ่นอยากไล่
ครับ
ให้เพิ่นบอกเลขบอกเบอร์ให้แหน่ว่าซั่นพอได้กินได้ทานนำเพิ่นว่าซั่นว่า
อืม ครับโอ้
บัดนี้ยามมื้อแลงเราไปนอน ตีสี่
ครับ
ก็เลยฝัน
ครับ
ฝันเพิ่นได้ว่าเอามึงอยากได้อีหลีบ่น้อยสั่นผู้ชายร่างดำผู้บักใหญ่
ครับ โอ้
คือสิแม่นปู่รักบ้านรักเมียงเฮานี่ล่ะ
ครับ
เพิ่นเลยว่าเอาน้อยมึงอยากได้มึงก็ซื้อเอาโลดเด้อหั่น
ครับ
เว้าแล้วรถเสดิดขึ้น
ครับ
ความฝันมันก็ ฝันเท่านี้ล่ะคันฝันเออ
ฝันตัวนี้ ครับ
แต่ว่าฝันแต่ละเที่ยนี่ก็คิ้วอยู่
โอ
หาก้โดนๆมันจังค่อยฝัน
ครับ
ค่ะแม่
ครับผม
อ่า บ่แม่นว่าฝันต่องวดต่องวดหั่นนะ
อืม
อันนี้ก็หัวแต่มาเฮ็ดให้เพิ่นเนาะ
ครับ
หัวแต่มาเฮ็ดให้เพิ่นนี่มื้อที่สี่มื้อที่ห้านี่ล่ะเฮ็ดทำความสะอาด
ครับมาเฮ็ดความสะอาดอยู่นี่บ่แม่
จ้า
ครับโอ้
เฮ็ดแล้วก็ขอเพิ่นนี่ล่ะ
ขอเพิ่นอยู่นี่ก็ศักดิ์สิทธิ์อยู่บ่แม่
แม่นเพิ่นศักดิ์สิทธิ์อีหลีปู่รักบ้านรักเมียงอยู่นี่
ครับโอ้
เพราะว่าอันลูกหลานไปไสไปนอกไปหน้าก็มากราบมาไหว้ไปไสออกไปไสก็มาคารวะเพิ่นตลอดหั้นนะ
ครับ
อัน
อืม
เพราะว่าอันเพิ่นอันศักดิ์สิทธิ์ปู่อยู่นี่
ครับ
แต่เพิ่นก็สิให้เฮาตัว เพิ่นอยากให้เฮาได้อยากให้ดีตัวเพิ่นจังค่อยเข้าฝันเนาะ
ครับ
บ่เคยเข้าฝันจักเที่ยแหม
โอ
ค่ะ
้
แต่บ่เคยฝันเห็นจักเที่ย
แม่ ครับแม่มาทำความสะอาดอยู่นี่
แม่น
เลยจุดธูป
จุดธูป
ขอเพิ่นบอกเพิ่น
บอกเพิ่น
มานำกันจักคนก็แม่
ไหวมามื้อที่แรกหั่น บ่แม่นสามสิบกว่าหวา
โอ้มาซอยกันนะ
ค่ะ
เออ
นี่บ่แม่
มื้อ มื้อที่สองประมาณหกสิบนี่ละ
ครับ
ค่ะ
นี่ละมื้อที่สามมีส่ำนี่ละนี่
อืม
มื้อที่สามนี่มาเฮ็ดอยู่นี่สามมื้อนี่ละ
ครับ
มื้อมื้อมื้อที่สองหั่นมันจังสิหลายทั้งเอารถไถรถหยังมาดันมาหยังนำ
โอ้ อยู่วัดเก่าวัดล่างนี่เนาะแม่เนาะ
อยู่วัดเก่าวัดล่างล่างมาหลายปีแล้วเด้
ครับ
ค่ะ
นี่แต่แม่นี่ก็หกสิบสอง
อืม ครับ
บัดนี้แม่เป็นเด็กน้อยขึ้นมาก็เห็นโลดนี่
ครับ
วัดตัวนี่
โอ้ขอเพิ่นเลยจังไดก็แม่มาเพิ่นมาเข้าฝันอยู่เด้
มาเข้าฝัน
ก่อนสิแจ้ง
ก่อนสิแกล้งตีสี่
ปีสี่
แม่น
โอ้ครับมาจังไดก็แม่ในความฝันน่ะ
ในความฝันหันเพิ่นก็ไปหาเพิ่นเลยว่าน้อยซั่น
ครับ
มึงอยากได้ตัวดีบ่ซั่นโอ้ก็อยากได้อยู่ล่ะปู่ซั่นพอได้เฮ็ดได้สร้างว่าซั่นว่า
ครับ โอ้
การอยากได้อยู่หั่นล่ะซั่นเออ มึงเอาโลดซั่นน่ะกูสิให้มึงหาเก้า
ครับ โอ้
หาเก้าตัวเดียว
อืม
หาเก้าตัวเดียว
ค่ะ
โอ
ตื่นยาม้มื้อเช้ามามาเฮ็ดทำความสะอาดบัดนี้ก็บอกหมู่เบิดดิ
ครับ
ก็บอกหมู่เบิดว่าอั่นปู่ให้เฮาเด้อเด้อว่าซั่นหาเก้าว่าซั่นซื้อเอาโลดว่าซั่นว่า
อืม ครับ โอ
อืม
้
ก็เว้าเท่านี้ล่ะ
เพิ่นมาจังไดครับ ในความฝันน่ะ
ในความฝัน จักว่าเพิ่นไปจังไดอยู่ซื่อเพิ่นกับ ไปยืนอยู่ผู้บักไง
ไง
คูรูเลยเออ้
โอ
ก็เว้ากันเลยนั่งเว้ากันจังซี่ล่ะนี่
ครับ
เพิ่นเว้าแล้วบัดนี้เพิ่นบอกแล้วเพิ่นกลับบ่เห็นเพิ่นเพิ่นก็ไปโลด
อืม ครับ
เจ้าของก็สะเดิดขึ้นโลด
ครับ
อืม
อืม
ล่ะเพิ่นก็ให้บอกเฮาเท่านั้นล่ะบ่ได้บอกหลวงดอกหลายดอก
ครับ โอ
อืมครับ
้ ขอนสิแจ้งดีครับเพิ่นมาขอนสิแจ้ง
ก่อนสิ ตีสี่
โอ้
แม่เคยลุกตีสี่อันสี่สิบห้านาทีบัดนี้สะเดิดขึ้นมาเบิ่งนาฬิกามันเป็นตีสี่สามสิบสี่นาที
ครับ ครับ
อืมค่ะ
อันได้เบิ่งนาฬิกาเอ้ากูเบิ่งนาฬิกากูคือเคยลุกตีสี่ห้าสิบว่าซั่นว่าอันสี่สิบห้าว่าซั่นมันมาเบิ่งแล้วเอ้ามันตีสี่หัวตีสี่อันสามสิบสี่นาทีหนึ่งต้นนี่นะว่าซั่นว่า
ครับ โอ
ก็เลยลุกเลยก็บ่ได้นอนต่อก็ลุกไปเลย
้ เป็นชายร่างดำตัวใหญ่บ่แม่
ผู้ชายร่างดำตัวใหญ่แต่สิ
ครับ
แม่นปู่หลักบ้านหลักเมี่ยงเฮานี่ล่ะเพิ่นไปหา
อืม ครับเพราะว่าแม่เพราะว่าตอนเช้าได้จุดธูปขอเพิ่น
แม่น
ว่าให้เพิ่น
อันจุดธูปบอกเพิ่นบอกแม่ธรณีพร้อมขอเพิ่นพร้อม
ครับ ครับโอ
นั่นล่ะ
้ก็ได้ตัวเดียวเนาะครับเนาะ
เออได้ตัวเดียวเออได้ตัวเดียวบ่ได้หยังจักบ่ได้บอกไปหลายตัวบอกตัวเดียวโคโลเลย
ครับ อืม ครับ
ว่าหาเก้าตัวเดียวโลด
ครับแม่
เอาแม่ แล้วผู้อื่นเพิ่นบ่ฝัน
อันนั้น
บ่หยังเลยบ่พี่
อันนั้นก็จักเพิ่นสิฝันบ่ฝันก็บ่ฮู้จัก
อ๋อ โอ้ล่ะ
แต่ว่ากันมาฮอดก็บอกหมู่แล้วเด้โอ้ยเมื่อคืนนี้เฮาได้แล้วเด้อว่าซั่นว่า
อืม
ได้แล้วเด้อปู่ไปบอกแล้วเด้อว่าซั่น
เอาแม่ จุดอยู่วังไหนแม่จุดอยู่ไหน
อันอยู่อันหลังอันต้นโพธิ์ใหญ่นี่
เอาแม่ผ้าผ้ายางไปเบิ่งได้แม่
นี่นี่ล่ะ
ครับ
อัน
น่ะเนาะครับ เพิ่นไปจุดธูปอยู่ต้น ครับผม นั่นแหละครับ นะครับ จุดธูปอยู่ จุดธูปขอหวยขอเบอร์อยู่ตรงนี้แหละครับเนาะกกโพธิ์ใหญ่เนาะครับ ต้นใหญ่อีหลีครับ น่าจะประมาณสิบคนโอบเนาะครับต้นโพธิ์ประมาณนะครับบ่แน่ใจ มักตัวเดียวกับแม่บ่
เอาครับ
ฮะ
ครับ
เอ้า คือว่าจั่งซั้น
เอาฝันเมื่อคืน
ก็ฝันคือกันบ่
เอาว่าเฮ็ดงานไปจากนี่ไปฝันว่าฝนตกแห้งๆเลยว่าไปไต่กบ
ครับ อืม ครับ
บัดนี้กบหลายบัดนี้กำเอาผันกำเอาหาตัวหนึงบัดนี้
ครับ
มีแต่กบตัวใหญ่
อืม
พอดีได้มาเขาว่าหมู่อั่นไทบ้านว่า กบมันได้ถือตัวละร้อยผลเด้อกันไว้ตัวละเท่าใดก็สร้างข่อยเอาแค่หาตัวนึงว่า
อืมครับ อืม
ก็เลยพอมันบ่เคยฝันบางที
อืม
กันฝันทราบฝันบางทีส่วนมากมันจะเข้า
ตัวใดล่ะพ่อเพิ่นตีเป็นตัวใด
พ่อตีหาเก้าหา
โอ้ ตรงกับแม่เพิ่นพอดีตัวนี้ พ่อก็มาเฮ็ดอยู่นี่คือกันกับเพิ่นแม่นบ่ครับ
มาเฮ็ด คือกัน
โอ้ เนาะครับ อืม มาเฮ็ด
มือที่สาม
มื้อที่สามคือกันเนาะครับ
ครับ
พ่อก็ฝันตัวเดียวกันกับแม่
ฝันตัวเดียวกันเลย
โอ้ นานครับ
แต่ว่าแต่ว่าได้ห้องใส่เพิ่นเอาคือฝันคือกันแท้เออ
อา แม่นอยู่ครับเมื่อกี้ ฝันคือกันเนาะครับก็มาทำบุญโอ้ทำสร้างใหม่เนาะพ่อเนาะ
มาบำรุงใหม่
บำรุงใหม่
บำรุงใหม่ บัตรเก่าบำรุงใหม่
อืม
มาแต่โดนแล้วแต่บ่มีทันได้มีผู้อั่นอยากมาอยู่
แม่นบ่ครับ
บัดนี้ปู่เพิ่นมาก็เลยอยากเพิ่นอยากมาอยู่พี่
มา
อาครับ
หาเพิ่นจากสร้างติ
ถ้าเพิ่
ถ้ามัน
อืม
นสิสร้างอย่างนั้น
เข้าตัวนี้นี่
ถ้าเพิ่นได้ตัวดีมาก็สิ
อ่า
ถ้ามันถือเป้บัดถ้าถือเป็นศาลาเป็นกุฏเป็นโบสถ์เป็นเฮ็ดจั่งใด
อาครับ
มันก็เป็นวัดเก่าอยู่แล้ว
อืม ครับ
ช่วงหนึ่งมาก็มาปฏิบัติกันอยู่หั่นเด้
บ่คายนั่นดอก โอ้ยพี่กายเหยียบทุกงวดตัวนั้นเลย
อันนี้
อืม
สามตัวก็ได้สามตัวเลย
ปีนี้เราจะเข้าสองเที่ยติพ่อพ่อซื้อหยังเกาะ
เอาไว้บ่ต้องบอกชื่อ
บ่ต้องบอก
เดี๋ยวมันเข้างวดนี้ก่อน
อาให้มันเข้างวดนี้ก่อนแล้วมาตามอยู่นี่ก็พอเนาะครับ
งวดหน้าเอองวดหน้าคือว่า
แต่ว่าก็ตรงกันกับแม่เพิ่นเนาะครับ
เพราะว่ามา ครับ มาเฮ็ดอยู่นี่อยู่แล้วหาเพิ่นอยาก
อืม
ซอยสร้างติ
อืมครับ เดี๋ยวมาซอยสร้างเนาะครับ นี่ในมื้อที่สามเนาะครับ
ครับครับ
แต่ก่อนรกแรงแม่นบ่ครับ
ไปคุ้มหมดนี่
นี่เนี่ยก็ย้อนได้เว้ากันอยู่นี่ก็ย้อนจังซี่ล่ะอันมาเฮ็ดความแปลนนี่ล่ะ
อืม อืมครับ
มันเลยยาก
เอาพ่อ คลิปนี้ขอบคุณนะครับ
ครับ
ถ้า เลขเข้าก็สิมาตามอีกรอบเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อืมขอบคุณครับขอบคุณครับ
จังสิบอกชื่อบอกเสียงให้ดอก
อาครับผม
อย่ามันบ่เป๊ะฮะมัน
อาครับ
ว่าคนนั้นคนนี้สิยากอีก
แต่ว่าละ
อืมไม่ยากหรอกครับเพราะเป็นแนวทาง
ว่า อ่า เลขว่านี่คือว่าคันขาดเก้าอีกเนี่ยบ้านมันสิแปลบ่ถูกไปแล้ว
เพราะว่า อืมขาดเก้านี่แปลบ่ถูกเลยบ่พ่อ
ครับ
โอ้
บ้านบนกับล่างพุ่นล่ะ
อืมครับผม
ถ้าล่างก็ยังคือว่าสิตีซื้อเก้าเจ็ดอยู่
อืม
แต่เจ้าของ
ครับ เอา ครับก็ชมบรรยากาศไปนะครับเนาะ เอานี่แหละครับ พี่น้องครับ แคปหน้าจอเนาะครับ แม่ไม้กับพ่อนะครับฝันตรงกันเนาะครับห้าเก้าเก้าห้านะครับ ก็แคปหน้าจอนะครับโตเดียวนะครับ เพิ่นมารวมมาสร้างมาแปลงเนาะครับ จากเป็นที่เป็นวัดเก่าเนาะครับเพิ่นสิมาสร้างขึ้นใหม่เนาะครับ จากที่ บ่มีหยังเนาะครับนี่นะครับ เพิ่นได้มาไถมาแปลงมาถางเนาะครับ สามมื้อ เพิ่นก็ฝันได้ตัวเดียวกันเนาะครับเลขตัวเดียวกัน ก็พิจารณาเนาะครับเป็นอีกแนวทางอีกช่องทางหนึ่งเนาะครับให้พี่น้องรับชมรับฟังนะครับ หรือผู้ใดสิ มีบุญวาสนาต่อกันเนาะครับก็ขอให้ถูกรางวัลเนาะครับเนาะ คลิปนี้ขวัญฟ้ากะ สวัสดีครับขอให้ทุกคนทุกท่านเนาะครับอย่าเจ็บอย่าจน ร่ำๆรวยๆ คลิปนี้ขวัญฟ้าสวัสดีครับ เอาแคปหน้าจออีกรอบครับ